มิตซูคันแรกนะครับที่ความแรงทะลุถึง 200 ม้านะครับ เป็นคันแรกนะครับที่มีเทอร์โบคู่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 มันแข็งแรงจริงไหมเนี่ย สวัสดีครับ ผมเซลอาร์มนะครับ วันนี้อาร์มอยู่ที่ไหนเนี่ยอาร์มยังไม่บอกนะครับ แล้วข้างในเนี้ยมีของดี เดี๋ยวอาร์มพาทุกคนไปดูกันครับ มาตามมากันเลย มา โอ้ ข้างหลังนี้คนแน่นมากเลยนะครับ รถคันนี้มีอะไรดีเดี๋ยวพาไปชมกันครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ว่าตัวรถมีอะไรกันบ้าง อ้าวคนเยอะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ด้านหลังก่อนเลยดีกว่า ไป ด้านหลังเขาถ่ายกันอยู่อ่ะเดี๋ยวเราไปด้านข้างแล้วกันเนาะ ด้านข้างนะครับเราก็จะเห็นสีรถได้อย่างเด่นชัดนะครับสีนี้ก็จะเป็นสียามาบุกิออเรนจ์นะครับ ซึ่งด้านข้างของเราเนี่ยจะมีการตกแต่งคิ้วซุ้มล้อที่เป็นสีดำเงานะครับมาพร้อมกับ roll bar ที่เป็นสีดำเงาด้วยเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับของเราก็มาพร้อมกับความปลอดภัยแบบจัดเต็มนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยทั้งหมด4จุดครับมาพร้อมกับระบบเตือนการชน ขณะถอยออกจากช่องจอดนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าปลอดภัยมากๆครับ ภายในของเรานะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับหน้าจอวิทยุของเราก็จะเป็นแบบ9นิ้วครับขนาด Full HD มีกล้อง360องศาด้วยนะครับแอร์ของเราก็จะมีปุ่ม Max Cool ให้ด้วยนะครับสามารถ กดปุ่มเดียวเนี่ยแอร์ทำงานเต็มระบบได้เลยครับเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ6 speed นะครับก็ช่วยให้ขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ การเกียร์ 4 ก็จะเป็นแบบ Super Select 4 Drive 2 ครับมีทั้งหมด4 Drive Mode เหมือนกัน สามารถเลือกเข้าได้แบบ Snow Mud Gravel Sand หรือว่าขับแบบ Eco ก็ได้นะครับ รถคันนี้นะครับนอกจากขับสบายแล้วนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็ยังต้องครบครันด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมกับที่วางแก้วนะครับผมเวลามีเครื่องดื่มก็สามารถวาง ตรงนี้ได้เลยนะครับคันนี้นะครับก็มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าแบบ8ทิศทางนะครับก็สะดวกสบายในการใช้งานครับผม มิตซูของเรานะครับก็มาล้อขนาด18นิ้วนะครับพี่ครับระวังระวังเดี๋ยวโดนล้อครับพี่ไม่ดีครับพี่เดี๋ยวโดนล้อครับ รถของเรานะครับก็มาพร้อมกับล้อขนาด18นิ้วนะครับขนาด265 60 R18 นะครับเป็นล้อแม็กสีดำนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ Hyper Power X2 นะครับ Two Stage Turbo 204 แรงม้านะครับ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ผ่านมาตรฐาน Euro 5 ไปแล้วนะครับผมเครื่องยนต์ของเรานะครับก็จะเป็น มิตซูคันแรกนะครับที่ความแรงทะลุถึง200 ม้านะครับแล้วก็เป็นคันแรกนะครับที่มีเทอร์โบคู่ครับ สำหรับรถคันนี้ครับก็มาพร้อมกับราคา 1,298,000 บาทครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0861093020 เซลอาร์มนะครับผม โปรโมชั่นดีๆเนี่ย ถ้าใครโทรมา 10 สายแรกบอกเลยว่าโปรโมชั่นดีแน่นอนครับ สำหรับวันนี้อาร์มขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ